ก็ร้อยน็อตเข้าไปก่อนได้เลยครับเบอร์สิบสองนะฮะน็อตที่จะยึดระหว่างปั๊มกับเจ้าตัวโช้คนั่นเองนะครับครับก็ยิงน็อต สองตัวนี้ได้เลย นะครับก็คือน็อต ปั๊มนั่นเองนะครับแล้วก็จะเหลือน็อตล็อกผ้าเบรกนะครับตรงนี้เราจะใช้หกเหลี่ยมนะครับผมขันเข้าไป ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นด้ามไขควงนะครับแล้วก็ขันนำร่องเข้าไปแบบนี้ก่อนได้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตไว้นิดนึงขันแน่นแล้วนะครับเราเปลี่ยนเป็นด้ามก็แก๊กอีกสักนิดนึงครับ แล้วก็มาขันเข้าให้ตึงมือ อ่ะเท่านี้เรียบร้อยนะครับมันจะมีฝาปิดนะครับผม ทำไมต้องปิดฮะเอาไว้กันฝุ่นครับผมไว้กันฝุ่นกันขี้โคลนกันน้ำได้นิดหน่อยมันจะน็อตถ้าน็อตมันไม่เกิดสนิมเนี่ยมันก็จะไขได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่น็อตนะครับเป็นแค่ฝาปิดน็อตนะครับก็ไม่ต้องขันแน่นมากครับ แน่นแล้วออกยากนี่ลำบากกว่าเดิมอีกนะฮะ <laughs> นี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับที่เราเรารู้ๆกันอยู่นะครับหลังจากเปลี่ยนผ้าเบรกเราควรจะกำเบรก